สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนุเรนจันทวิชานุวงศ์รองประธานนักเรียนฝ่ายกิจกรรม ปีงบประมาณ 2553 ของโรงเรียนสตรีระนองค่ะ วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติให้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการส.ร.ติดปีกออนไลน์ค่ะ และในเทปแรกนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนสตรีระนองกันค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ประวัติของโรงเรียนกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับโรงเรียนสตรีระนองเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนหญิงล้วนค่ะ ในปี 2483 โรงเรียนสตรีระนองได้แยกตัวออกจากโรงเรียนพิชัยรัตนาคารตามคำสั่งของกรมสามัญศึกษา ในปี 2420 โรงเรียนสตรีระนองได้รับการอนุมัติเปิดมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้รับนักเรียนชายเข้ามาศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นปีแรก ในปี 2539 โรงเรียนสตรีระนองได้เปิดรับนักเรียนชายเข้ามาศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และในปี 2542 โรงเรียนสตรีระนองได้เปิดเป็นโรงเรียนสหศึกษาอย่างเต็มรูปแบบค่ะ สำหรับข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนสตรีระนองมีดังนี้ค่ะจำนวนครูทั้งหมด 71 คน แยกเป็นครูชาย 26 คน ครูหญิง 45 คน จำนวนนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนมี 1,944 คน แยกเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 457 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 446 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 448 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 246 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 181 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 166 คนค่ะ สำหรับปรัชญาของโรงเรียนเรานะคะ ก็มีอยู่ว่าปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วแห่งนรชนค่ะ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนสตรีระนอง ส่งเสริมคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี ชุมชนมีส่วนร่วม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะและสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องสื่อการเรียนการสอนที่สอนโดยการใช้สมาร์ทบอร์ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์นักเรียนที่กำลังเรียนในห้องนี้กันนะคะว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะที่ได้ใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยแบบนี้ค่ะ
หาพื้นที่เหรอ โอเค ของ A ของ A ของ A
ก่อนอื่นที่เราจะไปสัมภาษณ์กับนักเรียนผู้ใช้ห้องนี้นะคะ เรามา สัมภาษณ์กับอาจารย์ที่เป็นคนใช้สื่อการเรียนการสอนนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ที่ได้ใช้สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยในการสอนนักเรียนค่ะ
รู้สึกดีครับ เพราะว่าอุปกรณ์นี้ทันสมัยมาก เด็กๆชอบครับ เพราะว่าอุปกรณ์นี้มัน interactive ดีมาก นะแล้วก็ เป็นสื่อที่ทันสมัย แล้วก็คิดว่ามันจะทำให้เด็กเนี่ยทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ และอาจารย์คิดว่าสื่อการเรียนการสอนนี้จะสามารถช่วยพัฒนาเด็กโรงเรียนสตรีระนองได้อย่างไรบ้างคะ
ได้ชัวร์เลยครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ พิเศษจริงๆนะฮะแล้วก็ทำให้ ลดกระบวนการเรียนการสอนลงไปได้เยอะเลยทีเดียว
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์กับนักเรียนผู้ใช้ห้องนี้นะคะ ผู้ใช้สื่อการเรียนการสอนเหล่านี้กันค่ะ ค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาใช้ห้องนี้นะคะ ในการเรียนการสอนค่ะ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าก็เหมือนสถาบันติวเลย สมาร์ทบอร์ดอะไรก็ทันสมัยดีค่ะโต๊ะก็น่านั่ง
ค่ะ แล้วคิดว่าการที่ได้มาเรียนห้องนี้เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางการเรียนรู้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มากอยู่ค่ะ เพราะอาจารย์ก็มีความสามารถแล้วก็อุปกรณ์ก็ทันสมัยค่ะ
ค่ะ เราก็ได้ทราบความรู้สึกและก็ความคิดเห็นของคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนที่มาใช้ห้องสื่อการเรียนการสอนเหล่านี้แล้วนะคะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสตรีระนอง ค่ะดิฉันคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ ว่าโรงเรียนสตรีระนองแห่งนี้เนี่ยมีการพัฒนาที่กว้างไกลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของสื่อเทคโนโลยี และดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่านักเรียนโรงเรียนสตรีระนองของเรา จะมีการเรียนรู้ที่กว้างไกลยิ่งขึ้นด้วยสื่อการเรียนการสอนเหล่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะได้มาสัมภาษณ์น้องๆ นักเรียนโรงเรียนสตรีระนองนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรทำกันยามว่างบ้างนะคะ มาเริ่มที่น้องๆชั้นม.4/4 เลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แนะนำตัวหน่อยดีกว่า
ค่ะชื่อนางสาวมณียายังนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้น้องๆมาทำกิจกรรมอะไรกันเลย
ค่ะวันนี้นะคะก็มาทำโครงงานของอาจารย์วราพรนะคะ ชื่อโครงการว่า Big Cleaning Day ค่ะค่ะโดยโครงการนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนชั้นม.4/4 นะคะ ได้ทำความสะอาดกันค่ะ แบบว่าประโยชน์ของ
กิจกรรมนี้
กิจกรรมนี้นะคะ ก็คือแบบว่าจะช่วยให้โรงเรียนของเรานะคะ มีความสะอาดยิ่งขึ้นค่ะ โดย Big Cleaning Day เนี่ย คือแบบว่าเหมือนกับเป็นการทำความสะอาดในวันแบบว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจะทำให้ได้เกิดประโยชน์มากเลย
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งค่ะของนักเรียนโรงเรียนสตรีระนองนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมในด้านของความสะอาดของโรงเรียนค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของโรงเรียนสตรีระนองค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนสตรีระนองไปค่ะ และในเทปหน้านะคะดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้การติดตามและก็รับชมสำหรับรายการสรติดปีกออนไลน์ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ